นะ ได้แล้วเด้อ ถังน้ำก็ได้ เอามาล็อกรถบ่ โซ่ล็อกรถได้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ ตื่นแล้วบ่บักละ ถังนี่เสียไว้ไสยายจันดาบัดนี้
บ่ทันใส่น้ำตะแลงพุ่นค่ะ
ใส่น้ำตะแลง
ค่ะ
อุปกรณ์เนาะ เครื่องใช้เรียบร้อยเลยนะบัดนี้เด้อ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวพวกมื้ออื่น เดี๋ยวหนูมีเวลาจักหน่อย วันนี้มันสายแล้ว หนูต้องไปงานศพพร้อมเนาะ
ค่ะ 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 บ่ยากค่ะ
ก็คือว่าเดี๋ยว ภายในวันสองวันนี้แหละอะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ
เออ หนูก็สิซื้อให้ใหม่ มีไข่แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ
ปลากระป๋อง
ปลากระ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาม่า ไข่
มาม่าไข่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สิได้เมือได้บัดนี้เด้อ
ค่ะ
จานซ้ำกะละมังหม้อได้เรียบร้อย
ได้เรียบร้อย หม้อก็มีใส่อยู่ค่ะ
ไปเลยได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหล่ะเออ
ขอบคุณ
ขอบคุณหลาย น้ำบัดนี้
ขอบคุณครับ
เออ ขอบคุณเลย เมือได้บัดนี้เด้ ไปเก็บข้าวเก็บน้ำโลดบัดนี้ หนูเมือแล้ว
ยังก็กินดอก
ค่ะ
คุณป้า คุณป้าละค่ะ กินไปบ้านแล้วเนาะเจ๊
สู่กลางค่ำกลางคืนก็อย่าลืมล็อกล่ะ สำบายแต่น้องหมาแหละ นอนอยู่เว้นหมดมื้อแล้วค่ะ ว่าสิไปต่อมันไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ข่อยเมื่อยแฮง ขอพักก่อนนะคะ แล่นรถตั้งแต่ 7 โมงเช้า ตอนนี้ก็จักโมงเลย จะเที่ยงแล้วนะคะ อ๋อ อยู่ดีมีแฮงได้บัดนี้เด้อ ไม่ได้กลับบ้านสิ ขออนุญาตไปงานศพต่อแล้วบัดนี้เนาะ โอ้ ควันเลือดลักเลย โอ้ ขายแตงถุงละ 20 ขายดิบขายดีค่ะ วันนี้ไม่ได้แวะนะคะ ถุงละ 20 บาท ถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ มางานศพก่อนนะคะ รีสอร์ทเก่าแต่ก่อนนะคะนี่ น่าเสียดายเนาะ สุดท้ายก็ร้างลา น้องเอ้ย แถวนี้เขาก็ถางออกเป็น แถวนี้เขาก็ถางออกเบิดนะคะ แต่ก่อนเป็นป่าเบิดเลย เดี๋ยวนี้เปิดเบิดแล้วค่ะ สองผัวเมียนี่มาอีกแล้วบัดนี้ เอ้า สองผัวเมียเข็นล้อ เข็นมางานศพ แต่ละวันแต่ละเดย์ เจอกันพอดี ใส่ละหมาเพิ่นบัดนี้ ย่างบ่หมานั่นน่ะ ไปไสนี่ ไปงานศพเนาะ โอ้ย ผูกน้องหมาไว้ ไปละเข้าไป จะสิย่างมาหาหนูให้ยัง ไป แล้วทะเลอะทะล่าอะไร เห็นว่าหนูอันนั้นก็ได้ ย่าง ต้องบอกเพิ่นนะ เพิ่นป่วงนะคะ น้องหมา เพิ่นก็สิมีกับข้าวกับน้ำกินอยู่ดอก น้องหมานี่ เพิ่นอยากมาหาเฮาเด้ มันฮ้อนแดด ไปทุกงานต้องเจอ เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ กินล้อไป เสียเนาะ มาเข้าห้องน้ำนี่ งานศพอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยว นี่ จอดตรงนี้ โอ้ นี่ละ เราคันเล็กจอดตรงไหนก็ได้ ไปกินทานจักหน่อยก็สิกลับนะคะ เพิ่นปลงมื้อนี้นะคะ โพน มีธงชาติไทยบ่ได้เพิ่นน่ะ โอ้ อันสองผัวเมียเข็นล้อ เอ้า ก่อฟอนนะคะ อยู่ที่วัดโนนสะอาดนะคะ ตำบลปฏิปสาร อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร น้องหมา หิวบ่ เดี๋ยวมาให้เด้อ เดี๋ยว เห็นเขา เออ นะ เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอาให้ แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวไปเอาให้ อุ้ย สิ่งขนาด มาเอาอาหารน้องหมาให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวไปให้น้องหมาก่อน มันคงหิวไปแล้ว เนี่ยถุงขาดแล้ว ฮะ ให้มันก่อน มีแนวใส่ปะฮะ กิน เอากินเนี่ย อ่ะ กินเลย กิน กิน เอาใส่อันกระป๋องให้เพิ่นก่อนนะเฮ้ย กินเลย มาใส่นี่มา กิน กินเลย
โอ้ อยากแซ่บอย่างนี้เลย อ๋อ เอาหยังให้มันกินอยู่
มันก็กินประจำของมันนี่แหละ
โอ้ มันก็กิน เจ้ามันดีใจขนาด
เออ มันดีใจเนาะ
มันถูกใจกับเจ้าล่ะ มันยามอย่างนี้แหละพ่อ
กินเลย
เห็นกลางทางอ่ะ กระโดดโดดใส่เจ้า จะเฮ็ดจั่งใด
เอา มันเคยกินนำเฮาเนาะ
มันเคยกินนำมือเจ้า เจ้าให้
แม่น แม่น กินเลยค่ะลูก กินเลย ไปกันเด้อบัดนี้นะ ให้อาหารน้องหมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกันเด้อยาย
สบายดีเด้อ
เออ สบายดีไม่ใช่ค่ะ
ไปทางใดโชคให้มานเด้อ
สาธุ เบิ่งกระเป๋าเดินทางมาดามเมืองโพธิ์ เก่าแล้วเก่าอีกนะคะ ขาดแล้วขาดอีกนะ กระเป๋าไม่สำคัญเท่าจิตใจ นี่ จริงๆ มันมีหลายใบแล้วแจกเขาหมดแล้ว ตัวเองก็เหลือแค่ใบเดียว แค่ใบเดียว <laughs> ก็เลยทน ก็ต้องใช้แบบนี้นะคะ มันเป็นกระเป๋ากันความร้อนนะคะ นี่นะคะ หาซื้อใหม่ยังไม่มีเลย ไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนดีนะคะ ยังไม่ได้หาดูเลยนะคะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ชมกันได้ สวัสดีค่ะ ครับ บ่าวโสด